โอ้ เชี่ย นี่ที่นี่ก็คือ12ปันนาเขากลัวเราร้อนนะเขาก็แจกฟรีนะเขาก็แจกทุกคนเลยนะตรงนู้น สวัสดีนะครับกินให้อ้วนตายกับบรรยากาศ12ปันนาตอนเย็นๆตอนนี้คือร้อนมาก <laughs> นี่ ทางเข้านะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย สวยมาก อากาศวันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ร้อนอยู่นะเพราะเราเดิน ข้ามสะพานมาตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละแต่มีกลิ่นแบบว่าเครื่องเทศแบบคนจีนเขานิยมกัน อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย ขายเป็น น่องไก่น่องไก่หมุน มีเป็นไส้กรอกแล้วก็น่องไก่หนุน ตรงนี้เป็น ของกินมีข้าวผัดอะไรพวกนี้เนาะ เป็นข้าวผัด คนก็เยอะอยู่นะ นี่ก็ขายเป็นแบบ หอย คนจีนนิยมขาย นิยมกินไอ ตัวหอยนี่มากเลยเนาะ หอยนางรมนะหอยนางรมทรงเครื่องเนาะ ตอนนี้สตรีทฟู้ดที่นี่เขาก็เป็นแบบนี้หมดแล้ว โน่น ฝั่งนั้นก็เป็น ขายรองเท้าขายเสื้อผ้า นะแล้วก็มี ต้ม หัวอะไรต้มหมูอะไรสักอย่างเนาะ นั่นเป็นร้านอาหารนั่งกินกัน12ปันนาก็คงแบบ หมาก็คงไม่ค่อยกินเนาะเขาแต่ถ้าคุณหมิงกินเยอะนี่เป็นพวกไก่ทอดนะ เต้าหู้นะแล้วก็เป็น ไข่ข้าวนะมีไข่ขายไข่ข้าวด้วย ร้านมือถือ มาตรงนี้ก็จะมีเป็น วัด มีทุเรียนมีผลไม้ขายแต่โหร้อนจริงๆผมต้องพัด นี่ก็นั่งกินกันนะ เป็น พวกผลไม้เราอยู่ใกล้กับวัดเลยไม่รู้วัดจริงหรือว่าวัดไม่จริงเนาะน่าจะวัดจริงแหละแต่ไม่รู้ว่าโบราณหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นพวกผลไม้ นี่ เขาพูดว่าหวานหวานหวานนี่ใช่เลย <laughs> เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานโอ้ครับคนไทยครับ
ไทยมาจากไหน
สวัสดีครับ
มาจากไหน
มาจากคุณหมิง
ไม่ใช่คนไทยที่ไหน
<laughs> คนโคราช
โคราชอีสาน
จ้า เคยพูดไทยได้เก่งจังเลยตรงนี้
มีคนไทยเยอะตรงนี้
อ๋อตรงนี้คนไทยเยอะโอ้ยขายอะไรบ้างเนี่ยโอ้หลายอย่างมาเที่ยวครับ
มาคนเดียวเหรอ
แล้วตลาด ครับผมแล้วตลาดใหญ่ๆมันเข้าทางนี้ใช่ไหม
ตลาดใหญ่ตลาดมืดกับตลาดกลางคืน
ไปทางนู้นเลยข้ามถนนไปเลย
ไม่เขาจะไปตลาดกลางคืน
ตลาดกลางคืนก็
ตลาดเก้าจอโน่นไป
ไปเก้าจอมนู้น
โอ้ยเจ้าจอมเนาะแต่ว่าทางฝั่งนู้นก็มีตลาดเหมือนกัน
มันนั่นเป็นตลาดกับตลาดเช้าไอ้ตลาดขายของสด
อันนั้นตลาดขายผัก
อ๋อ
ไม่ใช่ตลาดกลางคืน
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับดีใจจังเลยที่ได้ยินภาษาไทยเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ขอบใจหลายเด้อนี่มีองุ่นนะ ดีใจนะเราได้พูดภาษาไทย นะคนก็พูดไทยได้เนาะตัวนี้ก็จะเป็น ของทอดนะก็5หยวน นี่เป็น คล้ายๆแบบโรตีเนาะ ไม่ใช่ นี่มันฝรั่งทอดเนี่ยเขานิยมมากเลยนะอันนี้เป็นผลไม้ โอ้ฝั่งนู้นหรือเปล่า เอ๊ะตลาดเขาไปทางไหนกัน หรือว่าทางฝั่งนี้เดี๋ยวขากลับออกทางนู้นแล้วกันน่าจะเข้าทางนี้หรือเปล่า นี่เป็นเต้าหู้ปิ้ง เขาขยันทำเนาะ อันเล็กๆเอง นี่จะเป็นคล้ายๆแบบ เครปเนาะ ฝั่งนู้น เขาขายอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ เป็นผลไม้เนาะ ผลไม้ที่นี่เยอะนะ มีแตงโม ลูกอะไรไม่รู้ เขาก็จะนิยมกินกันเนาะ เนี่ย มีแตงโมมีเมลอน อยู่ใกล้กับวัดทางเข้าวัดตรงนี้เขาจะพูดไทยได้กันเยอะนะ ตรงนี้มีของหวานอะไรพวกนี้เนาะ มีของทอด นี่เป็นพวกยำหม่าล่าเนาะ มีหลายจุดมากเลยนะของกินที่นี่12ปันนานี่ ของกินเยอะแต่เหมือนเหมือนกัน <laughs> พูดแบบนี้ได้ไหม มีของกินเยอะแต่คล้ายๆกันสไตล์แบบเป็นสไตล์จีนจริงๆ12ปันนาก็กินแบบ จีนเหมือนกันนะ เนี่ยเขาจะใช้คำว่าลาวกาแฟเย็นเนี่ยเยอะโอ้ตรงนี้มีที่นั่งกินเยอะ คนจะนิยมมานั่งกินตรงนี้เยอะนะ แสดงว่าซื้อของมาแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ โอ้ยรถมารถมา พี่เขาก็ไม่หลบเราเลยนะ โอ้ตัวนี้ปิ้งย่างมาล่าเนาะ มีคนมาร้องเพลงให้ฟังด้วย ปิ้งย่างมาล่าร้านนี้ คนเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลย นี่ ขายดอกไม้ มีกาแฟลาวน้ำแข็งนะ นี่มีคนมาร้องเพลงเนาะ เดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่า เดินทะลุซอยไหนได้บ้างแล้วเป็นปิ้งย่างส่วนมากจะเป็นคนจีนหมดเลย ดูดิเต็มไปหมด โอ้ตัวนี้สวยมากเลยนะ โอ้ยตอนนี้มีคนจะอ้วกด้วย สวัสดีครับจะโดเด็ดกินให้อ้วนตายวันนี้เราอยู่บรรยากาศ12ปันนาเนาะ คือตอนนี้แบบตึกรามบ้านช่องมันสูงมันสวยๆทั้งนั้นเลยนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะผมอยู่ที่12ปันนาเดี๋ยวเราจะไป ตลาดที่ โด่งดังที่สุดใน TikTok นะก็ที่นี่เราไม่รู้ว่าจะเจอคนที่ดังมั่งหรือเปล่าเนาะ ที่นี่ก็มีเป็น รถ คล้ายๆรถกอล์ฟเนาะเห็นไหมสวยไหม สวยมากเลยช่อสีฟ้าเลยตอนนี้ นี่จะเป็นทางเข้าเขาเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะเขียนว่าตลาด เป็นฟอนต์ภาษาไทยเลยเขียนว่าตลาดกลางคืนจิ้งจิ้งสตาร์ไลท์นี่ ผมอ่านได้นะคนจีนน่าจะอ่านไม่ได้นะ ฝั่งโน้นก็เป็นร้านอาหาร นะฝั่งโน้น ก็ดูบรรยากาศ 12 ปันนาเนาะที่เขา ขายเสื้อผ้าขายอะไรพวกนี้กันเนาะ นี่เขา เช่าชุดหรือว่าอะไรกันเลยน่าจะเช่าชุดโอ้เป็นชุดแขกด้วยนะ <laughs> ก็ คนกำลังมาเช่าชุดกัน เฮ้ยตรงนู้น เข้าไปเสียค่าเข้าเหรอ นี่ประตูสิ อ๋อตรวจ เข้าเหรอ สวัสดีครับท่านชายโดเน็ตกินให้อ้วนตายนะวันนี้เราอยู่ บรรยากาศ12 ปันนาดูเขาถ่ายรูปกัน นี่เขาถ่ายรูปกันนะ นี่ แต่งชุดถ่ายรูปกัน ก็โอเคนะดูดิ ฝั่งข้างบน ถึงว่าก็ทำใหม่แต่ก็สวยนะ นี่ สาวๆก็ ไม่พอนะก็หาซื้อชุดอีก ตรงนี้คือไฮไลท์ที่ใครๆก็ มาถ่ายรูปนะกัน นี่ แล้วก็รับจ้างถ่ายด้วย แต่งชุด โอ้ มาเมืองจีนมารอบนี้ เนี่ยเห็นคนจีนสวยๆก็คือเมืองนี้แหละ <laughs> เพราะว่ามันมีนักท่องเที่ยวมาจากเมืองอื่นเยอะ นี่มันธรรมดานะถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์มันจะขนาดไหน นู่น โพสท่าทุกที่เลย คนก็จะมาอออยู่หน้าประตู หน้าทางเดินเนาะ มาถ่ายรูปกัน โอ้โห ดูข้างล่างดูข้างล่าง นี่คนเต็มไปหมดเลย ส่วนนู้นคือข้างหน้า สวัสดีครับชายโดเน็ตกินให้อ้วนตาย ถึงแล้ว ตลาดถนนคนเดิน ฝั่งโน้นนะ กับบรรยากาศสาวๆแต่งชุด เดินมาเที่ยวกันเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราไป ดูข้างล่างกันนะครับว่า เขามีอะไรขายนะ มีอะไรกินกันบ้างนะที่12ปันนานะ ตรงนี้เป็นตลาดเขาเรียกตลาดเก้าจอมอะไรสักอย่างเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกเนาะเพราะว่า เราก็มาเที่ยวจริงๆนะเราก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากมายเนาะ เนี่ยที่นี่เขาก็ จะถ่ายรูปกันนะ สาวแก่แม่ไม้ ก็แต่งชุดกันหมดเลย นะ นี่ก็จะเป็นชุด สาวๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวและเมืองเดียวนะที่ใส่ชุดไทยชุดอินเดียแล้วก็ชุดมง มากที่สุดในโลกไทยใส่กันทุกวันด้วยนะ ใส่กันทุกวันนะ นี่ กับบรรยากาศ 12 ปันนา ขายของนะ ของที่ระลึกบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ ถ่ายรูปกัน ตรงนี้ลงไม่ได้หรอ น่าจะลงได้มั้ย เนี่ยก็ขายเป็น มันก็จะเป็นตลาดของกินนะ
游客
ตรงนี้ก็เป็นตลาดที่
拍拉单人员的推销套路，
เป็นตลาดแบกดินที่ หลายๆคน
以免上当受骗，带来不必要的损失。
นี่สาวๆแต่งชุด เป็นชุดมงกันนะ
如想体验旅拍的游客，请直接进店咨询。
สวยๆนี่ก็
告庄西商景景区提醒各位游客，不要听信路边旅拍拉单人员的推销套路，
มีทุกมุมนะมีทุกมุม อยู่ตรงไหนก็เขาก็
以免上当受骗，带来不必要的损失。
แต่งชุดนะกัน
如想体验旅拍的游客，请直接进店咨询。
ถ่ายรูปนะทั้งครอบครัวนะมาเป็นครอบครัวมีความสุขอบอุ่นดีเนาะ เนี่ยเห็นนะเยอะแยะเลย
西商景景区提醒各位游客，不要听信路边旅拍拉单人员的推销套路，
นี่ครับ บรรยากาศ 12 ปันนา
以免上当受骗，带来不必要的损失。如想体验旅拍的游客，请直接进店咨询。
นี่ มาทั้งครอบครัวลูกสาวนะลูกสาวสองคนแต่งชุดเป็นท่านขุนเลยนะ ตรงนู้นด้วย
西商景景区提醒各位游客，
ตรงนี้ก็
不要听信
ถ่ายทีละคน
拍拉单人员的推销套路，
นะ เขามีจัดฟงจัดไฟ
以免上当受骗，带来不必要的损失。
แต่งกันเต็มที่นะ เนี่ยสวยๆเลยในตากล้องก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายเนาะ เนี่ยคนจีนนะ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขามาไลฟ์สดดูทุกวันว่าสาวๆนะเขา มาถ่ายรูปกันนะ นี่ บางคนก็ตัดเต็มนะ ก็จะประมาณนี้ นี่ วันนี้เราให้ดูกันแบบเต็มที่นะเพราะเราจะอยู่แค่วันเดียวนะ12ปันนา ก็คงให้เห็นประมาณนี้แหละว่าความคึกคักนี่เขาไลฟ์สดผ่านแอปของเมืองจีนนะ นี่เขาก็แต่งชุดสวยๆกันเลย โพสต์ภาพนะแต่งภาพกัน ตัวนี้เขาก็ถ่ายได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไลฟ์สด ให้เห็นอยู่เนาะ นี่สวยๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเดินอีกรอบหนึ่งผมก็พอแล้วผม <laughs> เจอผู้หญิงสวยๆไม่ได้เราชอบมากเลยนะเนี่ยมีแต่คนที่สวยจริงๆนะ เนี่ยตรงนู้นก็มีตำรวจคอยดูแลนะ ตรงนี้เป็นทางเข้า บางคนจัดเต็มบางคนก็ ครึ่งหนึ่งนะก็แล้วแต่นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็แต่งตัวสวยๆกันหลายๆคน นี่ ก็คงจะประมาณนี้นะเพราะมาที่นี่เขามาถ่ายรูปกันจริงๆ แล้วต้องถ่ายมาถ่ายกลางคืนด้วยกลางวันก็ไม่น่าจะค่อยมีเนาะ โอเค